เฮ้ยกูช่วยไหม เฮ้ย ได้ไหม
ได้ได้จัดให้มึงพิเศษเลยวันนี้ จัดให้มึงคนเดียวเลย
มึงไม่ต้องช่วยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องกูได้อยู่แล้ว
โอ้โห
เออเอาเอา
แล้วโอ้โหไซส์พอๆกันเลย
เอาได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
ไอ้รัชดาก็มึงเนี่ย
ปล่อยทอดให้หมด
เดี๋ยว
ดูคนให้กูด้วยเพื่อมีคนมาเห็น
ยังยังไม่มีใครมา ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่ อะไร ตัวเดียวพอ กูกูรู้แล้วกูจะดึง มึง มึงก็นอนเฉยๆสิ
มึงดึงตัวนั้นมาเดี๋ยวมันก็มีแม่เพิ่มแล้ว เฮ้ย
แม่ตาใจกูจริงๆ อ่ะ
มามา
มึงบังให้กูด้วย
เปลี่ยนก่อน
เออ
มาให้
บังนะบังร่างกูนะ รู้เปล่า
เออ
เม่นอะไรก็ไม่รู้
เอา
เม่นเม่นเม่น อ่ะบังแล้วมึงบังยังเรา
เดี๋ยว หัวไม่อยู่บนหัวกูเลย
อึดอัดไหมล่ะมึงก็ระวังคอเคล็ดนะกูบอกก่อน
มามามา
เออนั่นแน่กูจะทอดแล้วบังไว้
เออ
กูอายเข้าในท้องมึงระวังฟังนี้ด้วย
ได้เดี๋ยวกูบังให้ไม่มีใครเห็นหรอกรับประกัน
แน่ใจนะ
ไม่ใช่ ทางนี้เลย ไม่เห็น
เออดีแล้ว
ได้แล้ว ทำไมแล้ว
มึงก็หันมามองกูหน่อย
หันไปดูทางโน้นไงเดี๋ยว
ไม่ต้องดูมึงก็ทื่อแล้วก็มองกู
เพื่อเข้าชะโงกดู
เข้าไม่ขึ้นมาชะโงกกูหรอกเอาดีๆกูอายเข้า
เออเอาเอา
ดีๆปิดตูดกูไว้ดิ
เออ
ปิดตูดกู
กูปิดให้อยู่
เออนั่นแน่
ปิดตูดเออ ปิดตูด
โอ้ย
เออก็ อะไรแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเอาใจยากจริงๆเลยมึงเนี่ย
เหนื่อย เหนื่อยใจจริงๆ
บอกให้ปิดตูดเนี่ยกูปิดตูดให้อยู
ปิด่ตูดกูก็คือบังเข้าวะไม่ใช่ตามมาปิดตูดกู มึงปิดแต่ตูดข้างหน้ากูก็ออกอะดิ ไปห้าเลยมาบังไป มึงนี่มัน
อ่ะ
จะฉลาดก็ห่วงโง่จริงๆ
เอานี้สังกะสีเนี่ย
เอามา
เออ เดี๋ยวกูบังให้
ระวังระวัง ถือดีๆเดี๋ยวบาดมือ
ไม่เป็นไรไม่หนักเท่าไหร่
พอได้นะตั้งตั้งตั้ง
เอา
เออ
มึงรีบเปลี่ยนเลยนะ
เห็นกูป่ะ
ไม่เห็นแล้วมึงเข้าไปสิ
ไม่เห็นนะ
เออเสร็จยังแล้ว
รอแป๊บสิ ไม่เห็นกูแน่นะ
เออเปลี่ยนเร็ว
อ่าโอเค เฮ้ยไอ้ทองมึงอย่าเปิดออกนะกูอายเข้า
เอ้ยเสร็จยัง
มึงรอแป๊บสิ
เออเออ พอดีไหม
เป๊ะเป๊ะใส่กู
เหรอ
เออเขาทำมาใส่กู ไอ้ห่าเอ้ยนี่เมียกูยังบอกเลยน้ำหนักกูขึ้นมาห้าโล
เออ ดีแล้วช่วงนี้มึงอ้วนพอดี มีเนื้อมีหนัง เออ พอดีไหม
พอดีเป๊ะเลย
เออ มึงเสร็จอย่างเนี้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วไง
เออเออ
เดี๋ยวครบแล้วครบแล้ว
มีของอะไรที่จะเอาไปไหม
นี่ พอดีไหมเนี่ย
พอดี
เออ
ใส่ได้กูบอกไงใส่กู เอาไอ้แท่งแดงๆมา
อันนี้ เอามึงเก็บไว้เลย
เอกสารสำคัญเฮ้ยกูรีบไปเถอะ
ครบแล้วนะ
ครบแล้วไปดิ
ไปไหนแล้วกลับ
เข้าเมืองไง
เออ พอดีแน่นะ
พอดีใส่กู
เออไปไปเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วแล้ว
เฮ้ยมีคนมาแล้ว